อืมน้องก็มาเบิ่งนะครับนะ ว่าคุณยายเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังนะครับ ภรรยาลุงศรีนะครับ โอ้ เฮ็ดหยังเนาะครับนี่
ตัดหางกา
ตัดหางมันบ่ โอ้ ตัดสูงอยู่บ่ครับนี่
ธรรมดา
หืม วัดขึ้นมา คืบหนึงบ่
คืบแล้ว
กะเอาเนาะ อืม นี่ครับ เป็นอย่างจังตัดครับ
ตัดมันก็ดำบ่ได้นะเนาะมันก็เปื่อยมันไผสิไปดำแบบใด
อ๋อมัน
ไปทอดแบบใด
ให้มัน ตัดเพื่อให้มันนั่น
ตัดมันทอดไหม
ให้มันทอดไหมเนาะมันยังงามเนาะ อ๋อ นะครับนะ นี่เขาเรียกว่ากล้านะครับ กล้านี่ก็คือ เบี้ยเข้านะครับที่ เพาะมานะครับแล้วก็นำไป ดำใหม่แต่ต้อง ได้อายุเนาะจักเดือนเนาะกล้านี่ เดือนนึง โอ้ลายดีเต็มน้ำมันนะ ขี้ยังบ่ฮอดสามบาทซ้ำมานี่นะ อัน ว่านก้านี่ใช้เวลาเดือนนึงเนาะจังเอามาดำได้เนาะ โอ้ พระเอกขึ้นไปละซื้อน้ำแข็งครับ ใช้เวลาเดือนนึง ก็สบายสบายอยู่ได้เนาะน้ำมันก็ มาเบิ่งแค่น้ำเท่านั้นแหละเนาะน้ำมันก็มีตลอดเนาะยายเนาะ อืม พอลกเสร็จก็ต้องมาตัดตัดเพื่อให้มันต่อยอดใหม่เนาะ ถ้ามันเป็นเฟื่อยนี่มันมันสิบ่ไปเลยผมว่าเนาะยอดมันนี่เนาะ
ไป
มันเป็นปลายนี่มันมันสิ
มันโป้งแล้ว
อืม
ยามแล้วมัน
นี่ครับนะ นี่คือกล้านะครับ เดือนหนึ่งนะครับอายุหนึ่งเดือนนะครับนี่ ที่ น้องซ่อนกับคุณแม่ได้ลกออกมานะครับหรือถอนออกมาเนี่ย เพื่อจะไว้รอดำนะครับ ถอนแล้วก็ มัดไว้รอดำนะครับ แต่ก่อนดำก็ต้องทำการตัดซะก่อนนะครับ ดำให้นี่ก่อนใกล้เที่ยงนี่ก่อนบ่ ฮะ เอาไปดำใส่ โอ้ ไปดำจันเพนผมมือนี่นะ คนไปซะก่อนบ่มือนี่หรือในใด
คนไปดำ
มือนี่ฮะ อ๋อ ลุงศรีก็กำลังเตรียมสิบล้อมาใส่ก้าอยู่นะครับนะ โอ้ผมมานี่ผม มักแต่ภูเขานะครับนะภูเขาครับ นี่ ลมเย็น นี่นี่ครับระบบน้ำนี่ครับนะ ระบบน้ำมันจะดีมากเลยนะครับ ใส่ท่อนะครับสามารถแบ่งปัน แต่ก็ส่วนมากอะ ส่วนมากก็สิเอาเข้าหน้าภายหน้ามันเนาะลุงศรีบ่ค่อยได้ยุ่งกันแม่นบ่ เป็นระบบท่อคือกันหมดเนาะ นอกจากว่าสุกเซิร์นลีมันบ่จังเป่งปันกัน ก็บ่มีหรอกผมว่า ครับ ถ้ามันก็ไปปิด ถ้ามันลายลายก็ไปปิดผุนต้นทางเนาะ แล้วเลยโอ้สุดยอดสุดยอดนี่ครับ ส่วนญาติลุงศรีนะครับนะนี่ตรงนี้ก็ ไปดำพูนครับผู้ สุดลูกหูลูกตาแล้วผู้ครับ ต้นไม้แถวต้นไม้นะครับ สี่ห้าคนนะครับ ต้องแล้วมือนี่นะเนาะ ผมแม่เกือบไล่ผมบอกครับให้เดียวนะ ก็น่าจะเสร็จเที่ยงนะ นี่ก็จะคนไปอีก หน้าอีกที่หนึ่งของลุงศรีนะครับ อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ บ้านผมเขาเอิ้นว่าล้อครับนี่ ล้อเทียมครับมอเตอร์ไซค์แล้ว โอ้เสียเวลา แม่น ครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ การเตรียม สิไปทำงานของลุงศรี ซึ่งก็ ใช้เวลาก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะบ่ได้จ้างเขา อืมคนแม่นไผก็ ช่วงนี้เขาก็ หน้าไผหน้ามัน แล้วก็คนที่จ้างเขาก็คนที่รับจ้างมาก็น้อย อืม ถ้าจ้างก็เสร็จเร็ว แต่ส่วนมากก็บ่ค่อยว่าง รอคิวปาน นักร้องอยู่แล้ว ช่วงนี้นะ ไทยก็อยากแล้วเพราะบรรยากาศมันก็แดดมันก็ร้อนมากนะครับนะ
ดำก่อน ดำได้เนาะ
กะว่าจักจักไร่อยู่พุ่นนะครับ
สองร้อยกว่า
สองไร่กว่าจักมือสามพอลูกเนี่ย
ดำบ้าน
วันนี้บ่ กะอีกจังรวมทั้งหมดจักมือครับ
สองมือปลายอยู่แล้ว
อืมเพื่อเก็บเพื่ออย่างเนาะ สดกำลังเตรียมน้ำเตรียมอย่างนะครับ ส่วนไม่ต้องสงสัยนะครับลุงปานกับยายสั้นก็ ทำก็แบ่งกันแล้วเนาะทำหน้าภายหน้ามันเนาะเป็นส่วนๆของ ลุงปานกับยายสั้นนะครับนะเพราะว่า แบ่งเป็นส่วนๆแล้วก็รับผิดชอบใครมันนะครับ ส่วนลุงศรีกับ ซ่อนก็อีกส่วนหนึ่งก็ทำเป็นส่วนของตัวเองนะครับ นะคน แถวๆภาคอีสานนี่เขาก็จะ ทำในลักษณะนี้นะครับ กับทุกครอบครัวแหละครับ คือแยกออกมาถ้าลูกชายลูกสาวมีครอบครัวก็จะแยกให้เป็นบางส่วน ก็จะ มา ว่า เฮ็ดไผเฮ็ดมันนะครับ รับผิดชอบ นะของใครของมัน ในในส่วนของตัวเองนะครับ นี่ก็คือวิธีการทำนาอีกแบบหนึ่งนะครับ เนี่ย ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ